สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่ทุกคนซึ่งตื่นเต้นมากนะครับของเล่นใหม่นี้ก็คือ สกูตเตอร์ทุกคนนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ของปีนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Ninebot kickscooter นะครับ Powered by Segway นะครับยังไม่ได้แกะกล่องเลยทุกคนเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับถ้าพร้อมแล้ว อ่าโอเคครับทุกคนประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยไอตัวหัวที่จับกับตัวข้อไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคอมันผมเรียกว่าคอมันแล้วกันมันแยกกันอยู่เราก็เอามาใส่แล้วก็เสียบขันสกรูน็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จแบตตอนนี้ก็ชาร์จแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารีวิวเสร็จเดี๋ยวน่าจะได้ลองไปใช้จริงแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับบอกก่อนนะครับทุกคนว่าคันนี้เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจาก Ninebot Power by Segway นะครับทางร้าน MonoWheel เขาส่งมาให้นะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อร้าน MonoWheel ไปได้นะครับพูดไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้จริงๆร้านเขาส่งมาให้ผมนะเราก็เลยทำคลิปให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะอันนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับรุ่นที่ชื่อว่า เอฟ ยี่สิบ เอ นะครับจริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคา สองหมื่นกับเก้าร้อย บาทถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้รุ่นใหญ่ขึ้นนะครับตามการใช้งานนะครับรุ่น เอฟ ยี่สิบ เอ เนี่ยจะวิ่งได้ยี่สิบกิโลเหมือนชื่อรุ่นเลยชื่อรุ่นว่ายี่สิบก็วิ่งได้ยี่สิบกิโลถ้าเกิดว่ารุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เอฟ สามสิบ เอฟ สี่สิบ ก็จะวิ่งได้สามสิบกิโลกับสี่สิบกิโลนะครับราคาจะสูงขึ้นด้วยรู้สึกว่ารุ่น เอฟ สี่สิบ เนี่ยจะประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ยังไงลองไปเช็คกับร้านเขาได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจต่อมานะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงความประทับใจแรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดกล่องมาก็คือวัสดุพรีเมียมมากนะครับการประกอบหรือว่าวัสดุที่เขาใช้พวกยางหรือเป็นตามรถเนี่ยนะครับก็คือพรีเมียมมากๆแล้วก็ประทับใจมากนะครับส่วนต่อมาก็คือน้ำหนักนะครับหนักประมาณนึงเลยนะทุกคนจากที่ลองยกอ่ะคือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ทุกคนแล้วมันก็คันใหญ่ประมาณนึงเลยนะครับอันนี้ สิบสี่จุดห้า กิโลนะครับสำหรับรุ่นนี้จริงๆอันเนี้ยมันเริ่มจะเป็นไซส์ที่แบบสมบุกสมบันเหมาะกับผู้ใหญ่และอย่างผมอย่างเงี้ยตอนที่ปรับคอขึ้นมาตั้งเนี่ยก็คือประมาณนี้ตอนปรับมันก็จะมีแง่งล็อกเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับผมรู้สึกว่ามันใหญ่ประมาณนึงนะผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ประมาณอกนะครับก็ใหญ่ประมาณนึงเลยนะถ้าเกิดว่าเหมาะก็เหมาะกับคนที่อายุแบบโตแล้วอ่ะไม่เหมาะกับแบบเด็กเล็กนะครับอันนี้ก็ บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้อนะครับส่วนต่อไปนะครับที่ประทับใจก็คือล้อทุกคนคือล้ออ่ะเป็นล้อแบบล้อยางแบบมียางในอ่ะมียางในนะครับเวลาสูบลมก็ลมก็จะไปอยู่ที่ยางในนะครับอันนี้ขนาดสิบนิ้วแล้วก็มีแบบนี้ผมรู้สึกว่าสมบุกสมบันมากๆถ้าเกิดว่าใช้ก็คือเหมาะกับถนนในกรุงเทพเลยนะครับวิ่งได้แบบลุยๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาสำหรับรุ่นนี้เอาจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาออกเป็นซีรีส์ใหม่มาเป็นซีรีส์ F นะครับเขาเรียกว่ามาตรฐานกันน้ำจาก ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ก็เปลี่ยนเป็น ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือว่า ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับกันน้ำได้มากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการประกันนะครับก็คือประกันสองปีนะครับเพิ่มขึ้นสองเท่าถ้าเกิดว่าซื้อกับทาง MonoWheel นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยของ Ninebot เนี่ยเป็นเบรกแบบดิสเบรกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าบีบงี้นี่ก็จะมาเป็นดิสเบรกบีบแบบนี้ขับแล้วมันได้ feel เหมือนเป็นเวลาเราขับจักรยานอะไรเงี้ยก็คือเป็น feel เบรกแบบเดียวกันเลยนะครับมันจะสั่งการได้ตามมือเรานะครับส่วนเรื่องการรับน้ำหนักนะครับทุกคนอันนี้จริงๆฐานตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นหนานะครับถ้าเกิดว่าใครคุ้นกับแบรนด์ Segway อยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะการันตีได้เลยว่าคุณภาพอ่ะมีชื่อเสียงมานานจากฝั่งอเมริกานะแต่ว่าตอนนี้เขาถูก Ninebot ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนเหมือนกันเนี่ย take over ไปแล้วตอนนี้ก็คือมาทำร่วมกันแล้วก็แชร์เทคโนโลยีร่วมกันก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ที่ top มากในแขนงของพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยใครที่มีน้ำหนักสูงๆแล้วกลัวว่าจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับค่อนข้างแข็งแรงทนทาน build quality material คือดีมากนะครับเขาบอกว่าชาร์จไฟบ้านสามชั่วโมงครึ่งนะครับเต็มอันนี้ก็ชาร์จไปแล้วประมาณเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับมันน่าจะพอสำหรับที่การให้เราออกไปวิ่ง test ดูได้นะครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปจะถึงช่วงเวลาที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับก็คือการลองเอาไปวิ่งดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังว่าวิ่งแล้วความรู้สึกเป็นยังไงไปลอง อ่าโอเคครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ได้ออกไปลองใช้ไอ้เจ้าตัว Ninebot by Segway KickScooter F ยี่สิบ เอ หรือว่า เอฟ ยี่สิบ เอ เนี่ยเอาจริงๆก็รู้สึกว่ามันแรงมันซิ่งดีนะ เข้าใจว่าทำไมเขาถึงขายราคาเนี้ยตอนแรกแอบคิดว่าราคามันสูง แต่ว่าพอใช้จริงๆแล้วก็เข้าใจเลยเพราะว่าคุณภาพการผลิตดี การทรงตัวดี วัสดุเนี่ยก็ดีนะครับและการใช้งานทุกอย่างก็คือง่ายแล้วก็ลื่นไหลสะดวกสบาย แล้วก็พวกหน้าจออะไรเงี้ยก็สวยมากๆนะครับข้อหนึ่งเลยคือวัสดุที่เขาใช้มันแบบพรีเมียมแล้วก็เกรดดีนะครับข้อที่สองก็คือ build quality หรือว่าคุณภาพในการผลิตเขาก็คือใส่ใจมากๆนะครับเรื่องน้ำหนักมันอาจจะเยอะแต่ว่าเรื่องการทรงตัวหรือว่าเรื่องของ balance เนี่ยดีมากแล้วก็พวกเวลาเราเร่งเงี้ยมันก็ไม่มีกระชากเวลาเราเบรกมันก็ค่อยๆเบรกมันก็รู้สึกว่าเขาสร้างมาดีนะครับแล้วก็เวลาขับขี่เนี่ยก็สบายใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นคะแนนที่แบบว่าให้เขาเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งราคาเอาจริงๆถ้าเกิดว่าให้เต็มสิบราคาอาจจะอยู่ที่แปดแต่ว่าพวกดีไซน์เนี่ยให้เก้าแล้วก็พวกการใช้งานต่างๆอันเนี้ยผมให้ เก้าจุดห้า นะรู้สึกว่าแบบว่าเออชอบเหมือนกันแล้วก็ยิ่งพวกไอตัวหน้าปัดหน้าจออ่ะใช้งานง่ายมากนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้ดูหน้าปัดนะแค่กดครั้งเดียวอย่างเงี้ย ก็จะติดอันนี้ก็คือเป็นโหมดพร้อมวิ่งนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่ากดสองที ก็คือเปลี่ยนโหมดเป็น speed แล้วก็มีโหมด Eco อะไรเงี้ยแล้วเวลาคันเร่งเราก็แค่บิดอันบิดอันนี้นะครับกดลงไปแต่ว่าตอนนี้มันมี safety อยู่ถ้าเกิดว่ากดก็คือไม่ไปนะครับมันต้องแบบใช้แรงถีบไปสักพักหนึ่งให้รถมันมีความเร็วแล้วค่อยกดเนี่ยรถมันถึงจะไปนะครับส่วนด้านซ้ายนี้ก็มีกระดิ่งคล้ายๆกระดิ่งจักรยานเลยนะครับนี่แล้วก็กดอย่างนี้ได้ แล้วก็มือซ้ายตรงนี้ก็เป็นเบรกก็คือเป็นระบบดิสเบรกซึ่งระบบดิสเบรกนี้ก็ดีนะคล้ายๆจักรยานก็คือมันจะเป็น feel แบบว่าเอ้ยค่อยๆหนีบมันก็ความเร็วมันก็จะค่อยๆชะลอชะลอลงทำให้เวลาหยุดมันไม่จึกหรือว่าเวลาเร่งเนี้ยมอเตอร์เขาก็ทำงานได้ดีก็คือไม่กระชากนะอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวหลังใช้งานนะครับส่วนพวกวัสดุอะไรต่างๆก็พูดไปแล้วถ้าเกิดว่าใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่หรือว่ามาดูรีวิวแบบเออกำลังสนใจว่าจะซื้อไม่ซื้อก็ลองติดต่อไปสอบถาม Monowheel เขาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็สเปคต่างๆบางทีอาจจะมีข้ามไปบ้างก็เดี๋ยวผมจะลอง list ไว้ให้ข้างใต้คลิปเหมือนกันละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากให้ทำรีวิวหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับคลิปนี้และเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ